สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะชวนกันเดินทางย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของตำนานกรีกเลยนะคะ
ครับผม
ไปสำรวจเรื่องราวของหนึ่งในเทพเจ้าองค์แรกสุด ทรงพลังที่สุด และอาจจะถูกเข้าใจผิดมากที่สุดด้วย
ใช่เลยครับ
นั่นก็คือเทพเจ้าที่เป็นตัวแทนของท้องฟ้าโดยตรงเลย ยูรานัส หรือที่ชาวกรีกเรียกว่าอูรานอส
ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่นิทานก่อนนอนเกี่ยวกับเทพสร้างโลกนะ
ค่ะ
แต่มันคือมหากาพย์ที่ว่าด้วยการสร้างสรรค์ ความปรารถนา ความหวาดระแวง
อืม
และการทรยศหักหลังครั้งใหญ่ครั้งแรกสุดของจักรวาลเลย ซึ่งส่งผลมาถึงยุคของซูสแบบเต็มๆครับ
งั้นภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการเจาะลึกไปในข้อมูลที่เรามีทั้งตำนานโบราณ และก็เกร็ดทางดาราศาสตร์
ครับ
เพื่อทำความเข้าใจว่าเทพองค์นี้คือใครกันแน่ทำไมเรื่องราวของท่านถึงสำคัญ แล้วมันไปเชื่อมกับดาวเคราะห์สีน้ำเงินดวงนั้นได้ยังไง
น่าสนใจมากครับ
เอาล่ะค่ะ เรามาค่อยๆ แกะเรื่องนี้กัน
ครับผม
เริ่มจากจุดกำเนิดเลยดีกว่าค่ะ ตามตำนานที่คนส่วนใหญ่รู้จักจากมหากาพย์ทีโอโกนีของเฮซิโอดเขาเล่าว่ายังไงนะคะ
เรื่องมันเริ่มจากความว่างเปล่าที่เรียกว่า Chaos ครับ
ค่ะ เคออส
จากนั้นกายาหรือพระแม่ธรณี ก็ถือกำเนิดขึ้นมาเป็นปฐม แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือ
คะ
กายาไม่ได้รอให้ใครมาสร้างท้องฟ้าให้ พระนางให้กำเนิดยูเรนัสขึ้นมาด้วยตัวเองเลยครับ
ให้กำเนิดขึ้นมาเองเลยเหรอคะ ทำไมล่ะคะ เพื่ออะไร
ในบันทึกของเฮซิโอดระบุไว้ชัดเจนมากครับ คือเพื่อสร้างสิ่งที่เท่าเทียมกับตนเองขึ้นมา
อ๋อ
เพื่อที่จะได้โอบล้อมตัวนางไว้จากทุกทิศทุกทาง เป็นเหมือนคู่ที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็เป็นบ้านอันมั่นคงสำหรับเหล่าทวยเทพที่จะเกิดตามมา
นึกภาพตามเลยค่ะ ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่โอบอุ้มแผ่นดินไว้
นั่นคือภาพที่ชาวกรีกโบราณเห็นเลยครับ
แต่ก็ได้ยินมาว่ามันก็มีเรื่องเล่าเวอร์ชั่นอื่นอยู่ด้วยนี่คะ ไม่ได้มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว
จริงด้วยครับ นั่นเป็นประเด็นที่ดีมาก ตำนานกรีกไม่เคยมีเวอร์ชั่นที่เป็นทางการแค่หนึ่งเดียว
ค่ะ
ในธรรมเนียมที่ลึกลับกว่าอย่างพวกออฟิก เขาเชื่อว่ายูเรนัสฟักตัวออกมาจากไข่แห่งจักรวาล
ไข่แห่งจักรวาล
ใช่ครับ พร้อมๆกับไกยา หรืออย่างนักปราชญ์โรมันอย่างซิเซโร ก็บันทึกไว้ว่ายูเรนัสเป็นบุตรของอีเทอร์ ที่หมายถึงอากาศเบื้องสูง กับไดเอส เทพีแห่งกลางวัน
แค่จุดกำเนิดก็ตีความไปได้หลายทางแล้วนะคะเนี่ย
ยังไม่หมดครับ ถ้าเรามองไปที่รากของคำว่าอูรานอสเองเลยเนี่ย นักภาษาศาสตร์เชื่อว่ามันน่าจะย้อนไปได้ถึงภาษาอินโดยูโรเปียนดั้งเดิม
ค่ะ
คำว่า worst ที่แปลว่าทำให้ฝนตก หรือผู้สร้างฝน
อ๋อ พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพเลย ไม่ใช่แค่ท้องฟ้าที่สวยงาม แต่คือท้องฟ้าที่เป็นผู้ให้น้ำให้ชีวิตกับแผ่นดิน
ถูกต้องครับ
มันคือความสัมพันธ์เชิงหน้าที่ที่สำคัญมาก ๆสำหรับโลกยุคเกษตรกรรมเลย
ใช่ครับ และความสัมพันธ์ระหว่างยูเรนัสผู้สร้างฝน กับกายาผู้เป็นแผ่นดินนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
ค่ะ
ชาวกรีกโบราณจินตนาการว่าท้องฟ้าคือโดมทองเหลืองที่ครอบแผ่นดินไว้ แล้วพอทั้งสองอยู่ร่วมกัน ก็ให้กำเนิดทายาทออกมา3กลุ่มใหญ่ ๆ ที่ต่างกันสุดขั้วเลย
กลุ่มแรกนี่คือ
กลุ่มแรกที่ดูดีที่สุดคือเหล่าไททัน 12 องค์ เป็นเทพที่สง่างาม เป็นตัวแทนของหลักการพื้นฐานต่าง
อย่างเช่นใครบ้างคะ
ๆ ก็จะมีโอเชียนัสคือมหาสมุทร รีอาคือความอุดมสมบูรณ์ และที่สำคัญที่สุดคือโครนัส เทพแห่งกาลเวลาครับ
นั่นคือกลุ่มแรกที่เหมือนเป็นลูกรักสินะคะ แล้วที่เหลือล่ะคะ
หลังจากนั้นพลังสร้างสรรค์ก็เริ่มแสดงด้านที่ดิบเถื่อนออกมา
ค่ะ
กลุ่มที่ 2 คือไซคลอปส์ยักษ์ตาเดียว
ลุม
และกลุ่มสุดท้ายที่น่าเกรงขามที่สุดคือเฮกาทอนคิริส ยักษ์ร้อยแขน 50 หัว
โห แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้ว
ครับ และสิ่งที่น่าทึ่งในที่นี้คือ พลังแห่งการสร้างสรรค์อันไร้ขีดจำกัดนี้เอง ที่กลับกลายเป็นชนวนของโศกนาฏกรรมครั้งแรกสุดของจักรวาล
สงสัยนิดนึงค่ะ ทำไมเทพเจ้าผู้สร้างทุกอย่างถึงได้เกลียดลูกตัวเองขนาดนั้น โดยเฉพาะกลุ่มหลังๆที่ดูน่ากลัว
นั่นคือคำถามสำคัญเลยครับ ตำนานเล่าว่ายูเรนัสรังเกียจรูปลักษณ์ที่น่าเกลียดน่ากลัวของไซคลอปส์กับเฮคาทอนคิริส
ค่ะ
แต่ลึกไปกว่านั้นคือความหวาดระแวงครับ พระองค์กลัวว่าพละกำลังอันมหาศาลของลูกๆกลุ่มนี้ จะย้อนกลับมาท้าทายบัลลังก์ของตนเอง
อ๋อ ความกลัวของรุ่นแรกที่จะถูกรุ่นใหม่เข้ามาแทนที่
ใช่เลยครับ และความกลัวนั้นก็นำไปสู่การกระทำที่โหดร้ายมาก
ยังไงคะ
ๆ โหดร้ายที่สุดครับ ยูเรนัสจับลูกๆที่น่าเกลียดเหล่านี้ ยัดกลับเข้าไปในครันของกายาผู้เป็นแม่
อะไรนะคะ ยัดกลับเข้าไปเหรอคะ
ใช่ครับ หรือไม่ก็โยนลงไปขังไว้ในทาทอรัส คุกที่ลึกที่สุดใต้โลกทำให้พระแม่ธรณีต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสเลย
แค่คิดตามก็อึดอัดแทนแล้วค่ะ มันเหมือนทุกอย่างถูกกดเอาไว้
และนี่คือหัวใจของเรื่องเลยครับ การกระทำของยูเรนัสเนี่ยในเชิงสัญลักษณ์ มันคือการที่จักรวาลหยุดนิ่ง เติบโตไม่ได้
เพราะว่า
เพราะท้องฟ้ากับแผ่นดินยังคงแนบชิดกันเกินไป จนไม่มีที่ว่างสำหรับชีวิตครับ
พอทนไม่ไหวอีกต่อไป กายาก็เลยว่างแผนล้างแค้นสินะคะ
ใช่ครับ นางสร้างอาวุธขึ้นมาอย่างหนึ่งที่ทรงพลังมาก
อาวุธอะไรคะ
เคียวอดามันครับ เคียวที่ทำจากแร่โลหะสีเทาที่ไม่มีวันแตกหัก
ค่ะ
นางร้องขอให้เหล่าไททันช่วยกันปลดแอกนางจากสามีทรราช แต่ทุกคนต่างหวาดกลัว มีแค่คนเดียวที่กล้าพอ
โครนัส บุตรคนสุดท้องผู้มีทะเยอทะยานสูงที่สุด
และตรงนี้คือจุดที่น่าสนใจมากๆ
ค่ะ
ไกยานำโครนัสไปซ่อนตัว และมอบเคียวให้ พอถึงเวลากลางคืนที่ยูเรนัสลงมาหาไกยาเพื่อร่วมหลับนอนตามปกติ
อืม
โครนัสที่ซุ่มรอจังหวะอยู่ ก็พุ่งออกมาใช้เคียวตัดอวัยวะเพศของบิดาจนขาดสะบั้นในคราวเดียว
เดี๋ยวนะคะ ใช้เคียวตอนพ่อตัวเองกำลังจะ โอ้โห มันทั้งรุนแรงและเป็นภาพติดตามากๆ
มันคือการแยกท้องฟ้าออกจากแผ่นดินอย่างถาวรและเด็ดขาดด้วยความรุนแรงครับ
เป็นการสร้างพื้นที่ระหว่างสวรรค์กับโลกมนุษย์
ถูกต้องครับ เป็นการเปิดศักราชใหม่ของเหล่าไททันที่นำโดยโครนัสอย่างแท้จริง
แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น
เดียวครับ เมื่อเลือดของยูเรนัสหยดลงบนแผ่นดิน หรือก็คือบนร่างของกายา
ค่ะ
จากความรุนแรงนี้ก่อให้เกิดสิ่งมีชีวิตที่ดุร้ายขึ้นมา 3 กลุ่ม กลุ่มแรกคืออีรินิเยสหรือฟิวรีส
เทพีแห่งการล้างแค้น
ครับ ผู้คอยลงทัณฑ์คนบาปที่ทำผิดต่อครอบครัว โดยเฉพาะการฆ่าพ่อฆ่าแม่ ซึ่งก็สมเหตุสมผลมาก เพราะพวกนางเกิดจากเหตุการณ์นี้
เหมือนเป็นกฎแห่งกรรมที่เกิดมาพร้อมกับการกระทำผิดครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ กลุ่มที่ 2 คือเหล่าไจแอนท์ยักษ์จอมพลัง ที่จะกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจของเหล่าเทพโอลิมปัสในอนาคต
แล้วกลุ่มสุดท้ายล่ะคะ
กลุ่มสุดท้ายคือเมลีแอ นางไม้แห่งต้นแอช ที่เชื่อกันว่าเป็นมารดาของมนุษย์ในยุคสำริดซึ่งเป็นยุคที่มนุษย์รักการสงคราม
จะเห็นว่าทุกอย่างที่เกิดบนดินล้วนมีแต่ความขัดแย้งและความรุนแรงทั้งสิ้น
ใช่ครับ
แล้วส่วนที่ถูกตัดออกไปล่ะคะ ที่ถูกโยนลงทะเลไป
และนี่คือความย้อนแย้งที่งดงามที่สุดในตำนานกรีกครับ
ยังไงคะ
เมื่ออวัยวะเพศของยูเรนัสที่ถูกโยนทิ้งลงไปในมหาสมุทรได้ก่อให้เกิดฟองคลื่นสีขาวที่ชาวกรีกเรียกว่าแอฟรอส
แอฟรอส
ครับ และจากฟองคลื่นนั้นเองอโฟรไดต์เทพีแห่งความรัก ความงาม และความปรารถนา ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น
เดี๋ยวสิคะ นี่เข้าใจถูกไหมว่าเทพีแห่งความรักและความงามที่คนทั้งโลกบูชาเนี่ย เกิดมาจากอวัยวะเพศที่ถูกตัดแล้วโยนทิ้งทะเล
ฮ่าฮ่าใช่เลยครับ
มันทั้งพิลึกทั้งสุดยอดไปเลยนะคะ
มันคือบทกวีที่บอกเราว่า จากการกระทำที่โหดร้ายและรุนแรงที่สุด กลับสร้างสิ่งที่สวยงามและอ่อนโยนที่สุดขึ้นมาได้
นี่คือเสน่ห์ของเทวตำนานกรีกเลย
ใช่ครับ ความรักและความรุนแรงมักจะเกี่ยวพันกันอย่างแยกไม่ออก
แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ ยูเรนัสสิ้นอำนาจไปแล้ว คือท่านตายไปเลยหรือว่าหายไปไหน
เทพเจ้าดั้งเดิมแบบนี้เป็นอมตะครับ ท้องฟ้าไม่มีวันหายไปไหน ยูเรนัสจึงไม่ได้ตาย แต่บทบาทเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปเป็นอะไรคะ
จากผู้ปกครองพระองค์ถอยกลับไปสู่ สภาวะนามธรรมของท้องฟ้าและกลายเป็นผู้พยากรณ์ครับ
อ๋อ เป็นคนที่ทำนายว่าโครนัสเองก็จะถูกลูกของตัวเองโค่นล้มอำนาจเหมือนกัน
ใช่แล้วครับ
ซึ่งเป็นคำพยากรณ์ที่ทำให้โครนัสต้องกลืนกินลูกๆของตัวเอง และเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานเทพซูส
ถูกต้องครับ แม้จะไม่มีอำนาจปกครองโดยตรง แต่ยูเรนัสยังคงเป็นส่วนหนึ่งของกลไกแห่งโชคชะตา
และมรดกของท่านก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในตำนาน แต่ก้าวข้ามมาสู่โลกวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ด้วย
ครับผม
น่าสนใจนะคะที่บทบาทของยูเรนัสในตำนาน คือการถูกผลักให้ถอยห่างออกไป กลายเป็นสิ่งที่อยู่ไกลโพ้น
ครับ
ซึ่งมันก็บังเอิญไปสอดคล้องกับตำแหน่งของดาวเคราะห์ที่ตั้งชื่อตามท่านอย่างน่าประหลาดเลย
เป็นการเชื่อมโยงที่ยอดเยี่ยมมากครับ การค้นพบดาวเคราะห์ดวงที่ 7 ในปี 1781 โดยวิลเลียมเฮอร์เชลถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ
เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เราค้นพบดาวเคราะห์ดวงใหม่ ผ่านกล้องโทรทัศน์ ไม่ใช่การสังเกตด้วยตาเปล่าเหมือน 6 ดวงแรก
แต่เบื้องหลังการตั้งชื่อดาวดวงนี้ก็วุ่นวายพอสมควรเลยนี่คะ เกือบจะไม่ได้ชื่อยูเรนัสแล้วด้วย
ใช่ครับ เพราะเฮอร์เชลผู้ค้นพบอยากจะตั้งชื่อเพื่อเอาใจสปอนเซอร์
หรอคะ
ครับ เขาอยากจะตั้งชื่อว่าจอร์เจียมซีดุสหรือดาวของจอร์จเพื่อเป็นเกียรติแก่กษัตริย์จอร์จที่ 3 ของอังกฤษ
ก็คือพยายามจะตั้งชื่อดาวเคราะห์ตามชื่อเจ้านายตัวเองว่างั้นเถอะ
<laughs> ครับว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ ซึ่งแน่นอนว่านักดาราศาสตร์ชาติอื่น โดยเฉพาะฝรั่งเศสกับเยอรมันไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง
ค่ะ
เขามองว่าการใช้ชื่อกษัตริย์อังกฤษ มาตั้งเป็นชื่อดาวเคราะห์ที่เป็นสมบัติของมนุษยชาติมันไม่เหมาะสม
แล้วใครเป็นคนเสนอชื่อยูเรนัสที่เราใช้กันทุกวันนี้ขึ้นมาคะ
เป็นนักดาราศาสตร์ชาวเยอรมันชื่อโยฮันโบเดครับ เขาให้เหตุผลที่สมเหตุสมผลและสอดคล้องกับตำนานมาก
ค่ะ
เขาชี้ให้เห็นว่าในเมื่อดาวพฤหัสหรือจูปิเตอร์เป็นบุตรของดาวเสาร์หรือแซเทิร์น
อืม
ดังนั้นดาวเคราะห์ดวงใหม่ที่อยู่ถัดจากดาวเสาร์ออกไป ก็ควรจะเป็นบิดาของดาวเสาร์ซึ่งก็คือ
ยูเรนัส
ยูเรนัสนั่นเองครับ
โอ้โห เป็นการจัดลำดับวงตระกูลของเทพเจ้าบนท้องฟ้าเลยนะคะ มันสมเหตุสมผลจนเถียงไม่ออกเลย
ถูกต้องครับ มันสอดคล้องกับธรรมเนียมที่ทำกันมาอย่างสมบูรณ์แบบ
ค่ะ
สุดท้ายชื่อนี้ก็ได้รับการยอมรับ แล้วก็มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวที่ใช้ชื่อเทพเจ้าในเวอร์ชันกรีกโดยตรง
อ๋อ ดวงอื่นจะเป็นชื่อโรมันกันหมด
ใช่ครับจูปิเตอร์แซเทิร์นมาร์สเป็นโรมันหมดเลย
แต่ความเชื่อมโยงกับมรดกของมนุษยชาติยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ เพราะสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดอาจจะเป็นชื่อดวงจันทร์บริวารของดาวยูเรนัส
ใช่ครับ
ที่เขาเรียกกันว่าดวงจันทร์แห่งวรรณกรรม
ใช่เลยครับ นี่คือเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากจริง ๆ ปกติแล้วดวงจันทร์ของดาวเคราะห์อื่นมักจะตั้งชื่อตามเทพเจ้าระดับรอง
ค่ะ
แต่ดวงจันทร์ของยูเรนัสกลับฉีกธรรมเนียมไปหมดเลย
แล้วเขาไปเอาชื่อมาจากไหนกันคะ ถ้าไม่ใช่จากตำนานเทพ
พวกเขาหันไปหาวรรณกรรมอังกฤษครับ
เหรอคะ
ชื่อดวงจันทร์ทั้งหมดของดาวยูเรนัสตั้งตามตัวละครจากงานเขียนของวิลเลียมเชคสเปียร์และอเล็กซานเดอร์โพปครับ
เดี๋ยวสิคะ ไม่ใช่ชื่อเทพแล้วเหรอ กลายเป็นตัวละครในบทละครแทน ใครเป็นคนเริ่มทำเนียมนี้คะ
คนที่เริ่มคือจอห์นเฮอร์เชลลูกชายของผู้ค้นพบดาวเคราะห์เองครับ
อ๋อ
ในปี 1852 เขาให้เหตุผลว่าชื่อของเหล่าไททัน ซึ่งเป็นลูกๆของยูเรนัส ถูกเอาไปใช้ตั้งชื่อดวงจันทร์ของดาวเสาร์เกือบหมดแล้ว
ค่ะ
เขาเลยต้องหาแรงบันดาลใจจากแหล่งอื่น และเขาก็หันไปหาโลกของภูต fairy และตัวละครโศกนาฏกรรมในวรรณกรรมแทน
อย่างดวงจันทร์ที่ชื่อไททาเนียกับโอเบรอนก็มาจากเรื่อง A Midsummer Night's Dream ของเชคสเปียร์สินะคะ
ใช่ครับ
หรือมิรันดาก็มาจากเรื่อง The Tempest
ถูกต้องครับ และก็ยังมีพัก เอเรียล อัมเบรียล หรือดวงเล็กๆ อย่างคอร์ดีเลียจากคิงเลีย และโอฟิเลียจากแฮมเล็ตด้วย
โห
การตั้งชื่อแบบนี้ทำให้ดาวยูเรนัสกลายเป็นสัญลักษณ์ของการบรรจบกันที่งดงามและไม่เหมือนใครเลยครับ
ระหว่างตำนานโบราณ วิทยาศาสตร์ และศิลปวรรณกรรม
ใช่เลยครับ
แล้วทั้งหมดนี้บอกอะไรกับเราคะ
มันบอกเราว่า เรื่องราวของยูเรนัสคือการเดินทางจากเทพผู้สร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ สู่ทรราชผู้หวาดระแวง และท้ายที่สุดคือการกลายเป็นเสียงพยากรณ์บนท้องฟ้า
และชื่อของดาวเคราะห์อันห่างไกล
ครับ หัวใจสำคัญของตำนานนี้คือแนวคิดเรื่องการแยกตัว ที่จำเป็นต่อการสร้างระเบียบ และพื้นที่สำหรับชีวิตให้เกิดขึ้นได้
เหมือนกับที่ท้องฟ้าต้องแยกออกจากแผ่นดิน ชีวิตจึงจะเติบโตได้
ใช่ครับ
และลูกก็ต้องแยกออกจากพ่อ เพื่อสร้างยุคสมัยของตัวเอง
ใช่ครับ และตำนานของยูเรนัสยังแสดงให้เห็นความเชื่อของชาวกรีกโบราณที่ว่า อารมณ์ และสภาวะพื้นฐานของมนุษย์
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นความรักที่งดงามอย่างอโฟรไดเทหรือความยุติธรรมอันดุเดือดอย่างอิรินิเยส ล้วนมีรากฐานมาจากความขัดแย้งและการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงในระดับจักรวาลนั่นเอง
ทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมดเลยแต่ก่อนจะจากกันไปวันนี้อยากจะทิ้งท้ายด้วยแนวคิดที่น่าสนใจมาก
ครับผม
ๆ จากนักประวัติศาสตร์โบราณอย่างไดโอโดรัส ซิคิวลัส เขาพยายามอธิบายตำนานนี้ในมุมที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง
เป็นแนวคิดที่เรียกว่า Euhemerism ครับ คือการพยายามหาเหตุผลทางประวัติศาสตร์มารองรับตำนาน
ค่ะ
ไดโอโดรัสเสนอว่าแท้จริงแล้วยูเรนัสอาจไม่ใช่เทพเจ้ามาตั้งแต่แรก แต่เป็นกษัตริย์มนุษย์องค์แรกของชาวแอตแลนติส
กษัตริย์มนุษย์เหรอคะ
ครับ พระองค์เป็นนักดาราศาสตร์ที่ปราดเปรื่อง เป็นคนแรกที่สอนให้มนุษย์รู้จักการเพาะปลูก และพยากรณ์อนาคตจากการดูดาว
แล้วพอสิ้นพระชนม์ไปผู้คนก็เลยยกย่องให้เป็นเทพเจ้าแห่งท้องฟ้าเพื่อการสดุดี เพราะความรู้ที่ท่านมอบให้มันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่มนุษย์ธรรมดาจะทำได้
ถูกต้องครับ มันคือการพยายามหาคำตอบอธิบายที่เป็นเหตุเป็นผล ให้กับเรื่องราวที่ดูเหนือธรรมชาติ ซึ่งก็น่าคิดไปอีกแบบ
ซึ่งก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อนะคะ
ครับ
เป็นไปได้หรือไม่ว่าตำนานเทพเจ้าที่เรามองว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าเหนือจินตนาการ อาจมีรากฐานมาจากบุคคลหรือเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์จริง ๆ ที่ถูกเล่าขานต่อเติมจนกลายเป็นเรื่องราวของทวยเทพ เพื่ออธิบายสิ่งที่มนุษย์ในยุคนั้นยังไม่เข้าใจ